โอ้ยอีอยู่ของอีลีลีแล้วไปไล่อีออกจากวงโคจรทำไมฮะ และนี่คือ Alevel กันวันละข้อนะคะ กับข้อที่ 23 ค่ะ เราจะทำการ ionize อิเล็กตรอนนะคะ ก็คือเอาอิเล็กตรอนนี้ออกไปให้หลุดวงโคจรไปเลยกับข้อนี้กันค่ะ มาอ่านโจทย์กันเนาะ โจทย์บอกว่าระดับพลังงานของอะตอมไฮโดรเจนนะคะ ตามแบบจลน์อะตอมของโบนั้นนะคะ มีค่าตามสมการเขากลัวเราไม่รู้สูตรนะเขาให้สูตรมาเลยนะคะ En เท่ากับลบ c ส่วนด้วย n ยกกำลังสองนะคะ ถ้าเราเรียนมาแล้วเราก็จะรู้ว่า c คืออะไรคะ13.6 อิเล็กตรอนโวลต์ใช่ไหมไม่เป็นไร ใครไม่รู้ก็ใช้สูตรที่เขาให้มาเลยนะคะ ซึ่ง n นี้นะคะก็สามารถมีค่าเป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆได้แล้วก็ตามเลขวงโคจรของอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ และ c นะคะเป็นค่าคงที่บวกค่า1เนาะถ้าต้องการ ionize อะตอมของไฮโดรเจนนะคะ จากสถานะพื้นมี vocabulary กระจายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลเนาะ vocabulary แรก ionize นะคะ อีก vocabulary หนึ่งสถานะพื้น เอ๊ะ คืออะไรยังไงนะคะ ถามว่าจะต้องเติมพลังงานเนี่ยให้เขาเท่าไหร่ค่ะ จะเห็นว่าติดตัว C หมดเลยนะ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของ C ถูกไหมคะ นี่โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของฟิสิกส์อะตอมนั่นเองนะคะ ในบทนั้นเราจะได้เรียนทฤษฎีอะตอมของโบใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีสมมติฐานของโบเนี่ยอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะคะ เราก็หยิบมาใช้กับข้อนี้แบบกรุบกริบเนาะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ข้อนี้ 2 นาทีก็ออกนะอ่ะจับเวลาค่ะ
2 นาทีผ่านไป
และคำตอบที่ถูกก็คือ ตอบ C เฉยๆเลยนะคะ ตอบข้อ 4 นั่นเองทำได้ไหมคะ ไม่ยากเนาะก็คือใช้สูตรที่เขามีให้อยู่แล้วนั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ vocabulary ของเขากันนิดนึงนะคำแรกเลยค่ะคำว่า ionize นะคะ ion เนี่ยทุกคนเข้าใจเนาะใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยนะคะอะตอมเนี่ยมันก็จะมีสถานะเป็นกลางทางไฟฟ้า นั่นก็คือมีปริมาณประจุบวกที่เท่ากับประจุลบถูกไหมคะมีบวก 10 ก็มีลบ 10 อะไรเงี้ยมันก็เลยเน็ตกันแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเรียกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ทีนี้เราอยากจะทำให้มันเป็นไอออนค่ะแปลว่ามันจะแสดงประจุทางไฟฟ้าขึ้นมานะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็เอาตัวที่เอาออกจากอะตอมไปง่ายที่สุดนะฮะในโครงสร้างอะตอมนี่อิเล็กตรอนเนี่ยมันอยู่นอกๆสุดถูกไหมคะแต่ใจกลางเนี่ยพวกนิวเคลียสพวกเนี้ยที่มีโปรตอนอยู่นิวตรอนอยู่มันขยับอะไรกับเขายากมากเหลือเกินนะคะงั้นเราก็จะเอาอิเล็กตรอนนี่แหละออกเข้าออกเข้าจากอะตอมเอานะคะซึ่งสำหรับไฮโดรเจนแล้วนะคะในแบบจลน์อะตอมของโบนั้นนะคะอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะอยู่กันเป็นระดับชั้นใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นที่เป็นพื้นของมันนะคะเป็น ground state ของมันก็คือ n เท่ากับ 1 ใช่ไหมแล้วก็จะมีระดับชั้นที่ทำไมสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะเวลาอิเล็กตรอนนะคะวิ่งจากระดับชั้นล่างๆขึ้นไปข้างบนเนี่ยตัวเขาต้องทำไมคะเขาต้องปีนป่ายขึ้นไปเขาต้องดูดพลังงานใช่ไหม ดูดพลังงานถึงจะทำไมคะค่อยๆขึ้นไปได้ค่อยๆขึ้นไปได้ทีนี้เขาขึ้นไปเรื่อยๆๆๆไปจนถึงวงโคจรชั้นที่ infinity โอ้ก็คือเหมือนกับว่าชั้นที่มันสูงๆมากๆก็เหมือนออกไปจากอะตอมไปเลยอ่ะอันนี้แหละค่ะก็คืออิเล็กตรอนหลุดออกไปแล้วนะการที่อิเล็กตรอนหลุดออกไปแล้วเนี่ยแหละนะคะทำให้ตัวอะตอมนั้นมีสถานะมีประจุเกิดขึ้นมาถูกไหมเพราะมันเสียลบไปตัวมันก็จะแสดงประจุเป็นบวกขึ้นมานะฮะเราเรียกว่ามันเกิดความเป็นไอออนขึ้นไอ้กิริยาทั้งหมดนี้ในการทำให้เกิดเป็นไอออนขึ้นเนี่ยแหละค่ะเราเรียกว่า ionize นะคะซึ่งในวิชาเคมีเราก็ได้เรียนเนาะคำว่า ionize คำว่า ionization energy ใช่ไหมคะพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้อิเล็กตรอนนั้นออกไปเลยค่ะ หลุดออกไปจากวงโคจรเลยนะคะ นี่วง vocabulary ตัวแรกนะคะ ถัดมาก็คือคำว่านะคะมันวิ่งจากอะไรคะอิเล็กตรอนนั้นวิ่งจากตอนเดิมที่มันอยู่ที่สถานะพื้น อันนี้ก็ทราบเนาะคำว่าสถานะพื้นก็คือ n เป็นอะไรนะคะเขียนไว้เลยค่ะ n เป็น 1 นี่นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยถามว่าคำถามอยู่นี่ค่ะจะต้องเติมพลังงานเนี่ยให้อิเล็กตรอนกินเข้าไปง่ำๆเพื่อที่จะปีนป่ายออกไปจากอะตอมเนี่ยนะฮะเท่ากับเท่าไหร่นะฮะซึ่งตรงนี้ก็คือการหา delta E นั่นเองนะคะแล้วเจ้า delta E เนี่ยมันหาออกมายังไงนะคะเราก็มองง่ายๆเนาะเราวาดออกมาเป็นเหมือนกับเป็นระดับชั้นพลังงานก่อนนะคะนี่ระดับ n เป็น 1 ใช่ไหมคะระดับ n เป็น 2 นะคะระดับ n เป็น 3 นะคะถ้าใครเรียนตรงนี้มาเราก็จะรู้นะว่ายิ่งระดับมันบนๆขึ้นไปเนี่ยนะคะช่วงห่างของค่าพลังงานมันก็จะลดลงเนาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงชั้นที่โอ้ไกลโพ้นเลยค่ะชั้นที่ infinity นะคะทีนี้นะคะแต่ละระดับพลังงานนะคะมันก็จะมีพลังงานประจำชั้นนะคะก็คือสมมติอย่าง E1 เนี่ยเนาะ E1 ก็จะมีค่าพลังงานนะคะมีค่าเท่ากับลบ 13.6 อิเล็กตรอนโวลต์นะฮะซึ่งก็คือค่า C ตรงนี้นั่นแหละ ถ้าใครจำได้นะคะก็คือ E ของชั้นที่ 1 ก็คือเป็นค่าลบ 13.6 อิเล็กตรอนโวลต์นะฮะพอชั้นที่2เนี่ยนะคะมันก็จะหาค่าพลังงานจากลบของ 13.6 นะฮะแล้วก็มาหารด้วยตามสูตรที่เขาให้มาเลยลูกคือหารอะไรฮะหารด้วย n กำลัง2นะฮะทำแบบนี้แหละค่ะกับทุกๆชั้นเลยค่ะจะเป็น e 3นะคะจะเป็น e 4นะฮะจะเป็น e 5ไปเรื่อยๆจนถึง e ชั้น infinity นะฮะซึ่งมองได้ไม่ยากว่า e ชั้น infinity มันน่าจะเป็นอะไรคะ ตามสูตรนี้เลยคือมันเมื่อชั้นเลขอะไรก็เอาเลขนั้นมาหารใช่ไหมอย่างพอชั้นที่4อ่ะสมมติ e 4ใช่ไหมแล้วก็คือหารด้วย e 4กำลัง2ใช่ไหมดังนั้นพอมันเป็นชั้นที่ infinity ตอบพี่ซีมันหารด้วยอะไรฮะหารด้วย infinity กำลัง2ก็คือ infinity ถูกไหมคะอะไรที่หารด้วย infinity ก็คือค่าจะเข้าใกล้ศูนย์นะฮะค่าเป็นศูนย์ไปเลยอย่างเงี้ยถูกไหมทีนี้คำถามเขาถามว่าต้องเติมพลังให้เท่าไหร่อ่ะสมมุติว่าไม่ต้องสมมุติหรอกเนาะเพราะว่าโจทย์เขาก็บอกมาอย่างนั้นเลยเขาบอกอิเล็กตรอนเนี่ยมันอยู่ที่ระดับชั้น n เท่ากับ1ใช่ไหมคะสถานะพื้นนะคะแล้วต้องการจะ ionize เขาออกไปอะเธอฟิว bye bye ออกไปเลยได้ไหมคะ นะคะงั้นวิธีการก็คืออิเล็กตรอนนั้นจะต้องกินพลังงานเข้าไปเท่ากับความต่างของพลังงาน2ชั้นนี้ถูกไหมคะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอสูตรแบบนี้เลยนะคนก็ท่องๆมาจริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจง่ายๆเท่านั้นเองว่าอ๋ออยากรู้ว่าพลังงาน2ชั้นนี้มันต่างกันเท่าไหร่ถูกไหมเพราะมันเป็นส่วนต่างที่ต้องกินพลังงานตัวนี้เข้าไปนะคะให้เอาค่าพลังงาน2ชั้นนั้นนะคะเป็น EI ก็แล้วกันนะเขียนเป็นรูปทั่วไปก่อนนะคะลบด้วย E final นะคะมาลบกันถูกไหมฮะเอาชั้นพลังงาน2ชั้นนั้นมาลบกันแล้วใส่ absolute เพื่อเก็บเอาแต่ค่าบวกก็แล้วกันนะคะเราก็จะได้ออกมาแล้วเนี่ยแหละคือพลังงานที่จะเป็นดูดก็ได้จะเป็นคายก็ได้นะฮะถ้าอิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนระดับพลังงานขึ้นไปชั้นสูงกว่าเนี่ยอันนี้ต้องดูดพลังงานเข้าไปใช่ไหมถึงจะปีนขึ้นไปได้ถ้ากลับลงมานะฮะ reverse กลับลงมาก็คือต้องคายพลังงานออกมาถูกปะนี่ก็คือพวกนี้เป็นแบบจำลองอะตอมของโบนะอยู่ในเนื้อหาแบบจำลองอะตอมของโบในบทฟิสิกส์อะตอมหมดเลยเราก็มาทำกับข้อนี้นะฮะไม่ยากละนะฮะก็พบว่า E ตอนต้นคืออะไรคะ เป็น E เบอร์1 ใช่ไหมฮะ e เบอร์ 1 ก็ลบด้วย e ชั้น infinity เนี่ยนะคะ ก็เท่ากับนะฮะ e เบอร์ 1 ก็คือลบ c ส่วนด้วย 1กำลัง2ถูกไหมฮะแล้วก็ลบด้วยอะไรคะใส่ศูนย์เลยได้ไหม <laughs> ขี้เกียจแทนค่าละนะอย่าลืมว่าพวกนี้ใส่ absolute เข้าไปด้วยนะคะดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็น 4 ตอบ choice ข้อ 4 ง่ายๆเลยค่ะงั้นข้อนี้นะคะเหมือนข้อแจกคะแนน น้องจะตกม้าตายกันก็ต่อเมื่อเราแปลไม่ออกว่า ionize มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องรู้คำศัพท์บางคำด้วยนะเวลาเราเรียนไปเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คำศัพท์เล็กๆน้อยๆที่คุณครูพูดถึงแบบกระจุ่มกระจิ๋มในห้องสอบแต่ปรากฏว่า <laughs> ดันถูกหยิบออกมาเป็นพระเอกของข้อสอบก็มีเหมือนกันนะคะดังนั้นในบทหลังๆนะคะในการเตรียมตัวสอบของพวกฟิสิกส์นิวเคลียร์ฟิสิกส์อะตอมเนี่ยมันจะเป็นบทที่มี vocabulary เยอะมากนะคะดังนั้นควรจะทวนแล้วก็เก็บพวกนี้ให้หมดด้วยนะคะก็อยากจะทวนเยอะๆอยากจะได้ทำโจทย์เยอะๆเพื่อรู้ว่าเอ๊ะเขาจะหยิบอะไรมาออกสอบบ่อยๆนะก็มาฝึกทำโจทย์ไปด้วยกันได้ที่ PhysicsFarm วันนี้ลาน้องๆไปก่อนสวัสดีค่ะ